สวัสดีครับผม Mor-A แพทย์แผนไทยครับวันนี้ผมก็จะมาไลฟ์ในหัวข้อ อยากให้เสียงดังในหูหายไวๆ ต้องทานผลไม้อย่างไร ครับ เราโชคดีนะครับที่ พวกเราเองนะครับ ก็เกิดในแผ่นดินผืนประเทศไทยนะครับที่อุดมสมบูรณ์ด้วย พืชนานาพันธุ์นะครับรวม รวมทั้งนะครับเป็นแหล่งปลูกผลไม้ส่งออกนะฮะแล้วก็พวกเราเองก็สามารถปลูกทานกันเองได้ อย่างแพร่หลายเลยแล้วก็ถึงเราไม่มีสวนเองนะครับเราก็สามารถซื้อหาได้ง่ายๆนะครับตาม ที่ต่างๆครับ นะแต่ว่า ในวันนี้นะฮะเราจะมาพูดถึงว่าการทานผลไม้นะครับมัน ไปเกี่ยวข้องกับการเกิดเสียงในหูของเราได้อย่างไรนะครับ ถ้าท่านไหนนะครับที่ได้ฟังผมมาเกี่ยวกับเรื่องของเสียงในหูนะครับประมาณสองไลฟ์นะฮะ มันก็จะมีเรื่องของโภชนาการนะการอยู่การกินเข้ามาเกี่ยวข้องเลยนะครับในไลฟ์นี้นะผมก็จะพูดถึงเจาะลึกถึงนะครับผลไม้นะที่ อะไรที่เราทานได้แล้วก็ทานไม่ได้นะครับก็เอา มาฝากทุกท่านนะครับเป็นสิ่งที่ผมเองได้แนะนำให้กับคนไข้ในคลินิกนะฮะคนไหนที่ เป็นคนไข้ผมนะแล้วมาเป็นคนมาเป็นคนไข้ของคลินิกนะครับก็จะ เป็นที่ทราบกันนะครับว่าผมเองนะฮะก็จะให้คนไข้เองนะฮะมีการปรับเปลี่ยนเรื่องของโภชนาการ นะทุกเรื่องเลยนะครับผมจะแนะนำให้อย่างละเอียดเลยนะเพื่อจะให้ท่านเองหายไวๆท่านที่มีเสียงดังในหูอยู่แล้วนะครับก็จะได้หายไวๆนะฮะก่อนที่ จะเข้าไปเนื้อหากันนะฮะก็ฝาก ท่านใดนะครับที่รับชมผ่านช่อง YouTube ของ Mor-A แพทย์แผนไทยนะครับผมเองก็ช่วย ฝากช่วยกดติดตามช่อง YouTube ให้ด้วยนะครับนะจะ แชร์จะกดไลค์แล้วก็แจ้งเตือนนะฮะหรือกดแจ้งเตือนนะครับเวลามีคลิปดีๆผมก็จะแจ้งเตือนไปให้ท่านทราบนะฮะ นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมเองแล้วก็ทีมงานนะฮะ นะครับผมก็ขออนุญาตเข้าเรื่องเลยแล้วกันนะครับนะฮะ สิ่งที่ผมจะเล่าให้ฟังนี้นะครับนะก็คง ไม่ได้เอาไปเป็นดราม่าอะไรนะครับว่า Mor-A ทำไมไม่ทานผลไม้แบบนี้เลยนะฮะทั้งทั้งที่ผลไม้ต่างๆที่ผมพูดยกตัวอย่างเนี่ยครับมีทั้ง ไฟเบอร์บางบางตัวก็มีไฟเบอร์สูงมีวิตามินสูงนะมีประโยชน์ทั้งนั้นเลยทำไม Mor-A ไม่ให้ทานนะครับนะต้อง ทำความเข้าใจกันตรงนี้นะครับว่า ผลไม้นะครับทุกอย่างเลยนะครับมีประโยชน์ทั้งนั้นเลยนะครับแต่ว่านะฮะ พอเราเจ็บไข้ได้ป่วยแล้วนะครับพอจะเราเจ็บไข้ได้ป่วยแล้วนะครับเราก็ต้องงดนะฮะเมื่อไหร่ที่เราแข็งแรงนะครับ เราก็ค่อยกลับมาทานใหม่นะฮะนะครับเหตุผลนะครับนะผลไม้ของเมืองไทยเราโดยส่วนใหญ่แล้วก็โดยผลไม้ทั่วไปนะครับเป็น ผลไม้ที่ค่อนข้างจะมีแป้งและน้ำตาลสูงนะฮะนี่มีแป้งและน้ำตาลสูงนะครับ นะฮะ การเกิดเสียงดังในหูของเรานะครับที่ผมได้พูดมาแล้วนะครับว่า สิ่งปัจจัยหนึ่งนะครับที่ทำให้ เกิดเสียงดังในหูก็คืออะไรไหมครับก็คือไขมันในเลือดสูงนะไขมันในเลือดสูงนะเจอในคนไข้จริงได้ซักประวัติอย่างละเอียดเลยนะครับไขมันหลายๆตัวสูงพร้อมๆกันหรือถ้าไม่สูงมากก็ปิ่มไปทางสูงนะไขมันค่อนข้างสูงนะครับแล้วก็เลือดของคนไข้อาจจะจางหรือค่อนข้างไปทางจางแต่ส่วนใหญ่นะที่ผมเจอคือไขมันค่อนข้างจะสูงหรือปิ่มสูงนะครับแล้วก็พฤติกรรมอย่างหนึ่งนะครับที่ได้เจอในคนไข้ก็คือนะก็คือในเรื่องของการทานอาหารแสลงนะก็ทานเป็นประจำเราก็ไม่ทราบว่าอะไรเป็นแสลงนะในไลฟ์ต่อๆไปนะผมก็จะ ค่อยๆมาเจาะลึกให้ท่านฟังนะครับ นะ การที่นะครับพวกเราเองนะฮะเราทานแป้งน้ำตาลนะไม่ว่าจะมาจากตัวข้าวเองพวก พวกตระกูลข้าวขนมเองนะในไลฟ์นี้เราพูดถึงเรื่องของผลไม้นะครับนะฮะเราพอเรา เวลาทานนะฮะเราก็ทานหลากหลากหลายอย่างเลยนะรวมถึงรวมทั้งผลไม้ด้วยนะครับถ้าไหนที่ชอบผลไม้อะไรนะเราก็จะทานเป็นประจำประจำแล้วก็ทานต่อเนื่อง มาเรื่อยๆอันนี้มันเป็นความชอบส่วนบุคคลนะมันไม่ผิดนะฮะแต่ว่าพอถึงจุดๆหนึ่งแล้วมันเกิดโรคขึ้นมานะครับการที่เรา ทาน ตัวผลไม้เข้าไปผลไม้ก็มีทั้งแป้งน้ำตาลค่อนข้างสูงเลยแป้งน้ำตาลค่อนข้างสูงนะครับ พอเราทานเรื่อยๆเป็นประจำนะบางครั้งนะครับที่ผม เจอในคนไข้นะครับบางทีทานทุเรียนก็ชอบทานทุเรียนเยอะๆเลยนะฮะมะม่วงหรือกล้วยอะไรก็ทานประจำเลยรวมถึงทานหลายๆอย่างด้วยนะครับมาพร้อมๆกัน นะ การที่เราได้รับแป้งน้ำตาลนะครับมากเกินไปนะ มากเกินไปนะครับแล้วก็ เราก็ เผาผลาญพลังงานพลังงานไม่หมดนะครับสิ่งที่มันเกิดขึ้นคืออะไรไหมครับก็คือร่างกายของเรานี้เอาแป้งน้ำตาลนะ รวมถึงแป้งน้ำตาลจากผลไม้ที่พวกเราทานกันเรื่อยๆเป็นประจำนะฮะ มันก็เลย เอาพลังงานนะฮะ แป้งน้ำตาลนะครับพอเราทานเข้าไปแป้งน้ำตาลรวมถึงพวกผลไม้ต่างๆนะที่เราทานเข้าไปแล้วนะครับ นะพอทานเข้าไปปุ๊บนะพอย่อยเสร็จปุ๊บเราก็ได้น้ำตาลนะพอได้น้ำตาลเสร็จปุ๊บอ่า อินซูลินก็จับน้ำตาลเข้าสู่เซลล์ก็เอาไปใช้ในกิจวัตรประจำวัน activity ต่างๆของเราทั้งหลายนะครับแต่ว่าเมื่อไหร่นะครับที่ เราได้รับพลังงานเหล่านี้เป็นประจำเรื่อยๆเข้านะครับแล้วเราก็ไม่ได้ออกกำลังกายไม่ได้ใช้พลังงานที่เราได้รับจากอาหารที่เราทานเข้าไปนะครับพลังงาน ที่เหลือไปไหนนะครับพลังงานที่เหลือนะครับมันก็เลยเอาไปเก็บสะสมนะร่างกายเขาจะเปลี่ยนเองโดยธรรมชาติเป็นชีวเคมีในร่างกายของเราเขาก็จะเปลี่ยนไปอยู่ในรูปของไขมันนะครับไขมันมันก็จะสะสมตามหลอดเลือดของเรานะฮะ ไขมันนะฮะ มันไม่ใช่ว่าไม่ดีนะฮะไขมันร่างกายเราก็ต้องการไขมันในระดับหนึ่งนะครับแต่ว่าเมื่อไหร่ที่มันเกินความต้องการของเราแล้วนะครับมันก็เกิดโทษของเราได้เช่นกันนะฮะโดยตัวไขมันนี้นะครับก็จะไปสะสมตามหลอดเลือดต่างๆในทั่วร่างกายเรานะสะสมที่ตับในกล้ามเนื้อนะครับในที่นี้นะเราพูดถึงเรื่องของเสียงในหูนะฮะไขมันที่เป็นส่วนเกินนี้นะครับมันก็ไปพอกตาม เซลล์สมองของเรานะจนถึงตามหลอดเลือดจนถึงเซลล์เล็กๆที่อยู่ในโครงสร้างหูของเรานะครับมันก็เลย พอไขมันสะสมมากๆเกินความจำเป็นของร่างกายเราแล้วนะครับนะเลือดมันก็ไหลเวียนไปไปได้ไม่ไม่ดี หรือบางคนที่ชอบพวกทาน พวกข้าวพวกตระกูลแป้งนะรวมถึงผลไม้เยอะนะครับแล้วทานกับข้าวน้อยหรือทานส่วนที่เป็นโปรตีนน้อยหรือบางท่านหรือบางท่านก็ทานผักไม่เพียงพอนะฮะ มันก็เลยไปส่งผลให้เลือดเราจางไขมันเราก็สูงเลือดเราก็จาง แถม อาหารที่ไปเร่งการอักเสบก็คืออาหารตระกูลอาหารแสลงนะเราก็ไม่ทราบกันพอไม่ทราบกันเสร็จปุ๊บมันก็เลยเกิดภูมิในร่างกายเราเพี้ยนเกิดทำให้ตัวเส้นประสาทของหูเรานั้นอักเสบขึ้นมาโครงสร้างของหูเราอักเสบขึ้นมาเลือดก็ไปเลี้ยงไม่ดีนะฮะมันก็เลยเป็นสาเหตุของการเกิดเสียงดังในหูของเรานะฮะ นะครับอันนี้เป็น ความรู้คร่าวๆเบื้องต้นนะฮะว่าทำไมนะเราควรจะต้องมาเรียนรู้นะครับในเรื่องของ การทานผลไม้กันนะฮะเอาไว้ถ้าท่านไหนที่ผมจะพูดถึงนะครับแล้วชอบมากๆนะฮะแต่ถ้าเราเกิดเสียงดังในหูอยู่แล้วสิ่งที่เราทำคืออะไรไหมครับก็คือเราต้องอดเปรี้ยวไว้กินหวานอดเปรี้ยวไว้กินหวานนะฮะให้มันหายดีก่อนแล้วเราได้เรียนรู้แล้วนะครับอันไหนที่เราชอบอาจจะลดปริมาณลงหรือทานทานห่างๆขึ้นนะครับแล้วเราก็ค่อยว่ากันนะไม่ใช่ว่าสิ่งที่ผมพูดกำลังจะพูดต่อไปนี้นะฮะว่ามันทานไม่ได้เลยทั้งชีวิตคุณหมอแต่ทำไงมันชอบอะฮะอันนี้นะครับเอาไว้ให้เราหายก่อนนะฮะเมื่อไหร่ที่เรา ลดแป้งน้ำตาลลงรวมถึงผลไม้นะ ที่ให้แป้งน้ำตาลสูงนะครับร่างกายของเราก็จะ ค่อยๆเอาพลังงานสำรองคือไขมันที่เป็นส่วนเกินนี้ในร่างกายของเรานี้นะครับมันก็ค่อยๆดึงออกมาใช้ดึงออกมาใช้นะฮะร่างกายของเราเอง เป็นเครื่องจักร ที่ฉลาดมากนะเขาจะดูแลตัวเองนะครับเพียงแต่ว่าเราต้องป้อนอะไรเข้าไปให้มันถูกต้องแค่นั้นเองนะครับเราป้อนแป้งน้ำตาลน้อย เข้าไปแล้วก็เริ่มออกกำลังกายเข้าไปมีการใช้พลังงานเกิดขึ้นนะครับแป้งน้ำตาลเราไม่เพียงพอร่างกายเขาก็จะเอาไขมันที่เป็นส่วนเกินในโครงสร้างของหูของเรารวมถึงสมองอะไรต่างๆนะฮะที่มันส่วนเกินนะครับ มันก็ดึงออกดึงดึงออกมาใช้นะครับในที่สุดการไหลเวียนเลือดเราก็ดีนะฮะในที่สุดตัวเสียงในหูเราก็จะค่อยๆหายไปหายไปนะฮะอย่างที่ ที่ผมกำลังไลฟ์อยู่นี้นะฮะเมื่อวานนี้ก็คุยกับคนไข้ที่รักษาเรื่องของเสียงในหูหลังจากที่ปรับอาหารการกินนะฮะพอ กลับมารักษากันใหม่นะฮะปรับอาหารการกินทุกอย่างเป๊ะหมดเลยนะครับมันก็ทำให้เสียงในหูของพี่ท่านนี้นะคนไข้ท่านนี้นะครับเริ่มเบาๆเริ่มเบาบางลงแล้วก็ค่อยเบาบางลงหลายท่านที่มารักษากับผมพอได้รักษากันนะทานยาแล้วก็ปรับอาหารการกินเสียงในหูก็เบาเบาลงเบาลงนะฮะนะครับนะแต่พี่ท่านนี้ที่เป็นเสียงในหูเนี่ย ไขมันของคนพี่คนไข้ท่านนี้นะครับค่อนข้างจะสูงเลยนะครับพี่เขาก็ยอมรับกันจากการอยู่กันกินนะฮะนะครับ ผลไม้นะเราเรา เจาะลงไปเลยแล้วกันนะครับว่าไอ้ตัวผลไม้น่ะเราจะทานอะไรได้บ้างและทานไม่ได้บ้างนะครับ ผลไม้ที่ทานได้นะครับก็คือแอปเปิลนะฮะแอปเปิลนะครับ นะฮะแล้วก็ทานหลากหลายเลยหลากหลายสีเลยสีเขียวสีแดงสี ต่างๆนะเราชอบทานแบบไหนนะครับถ้าแอปเปิลนะครับเราซื้อมาเป็นแพ็คเนี้ยครับถ้าเรารู้สึกว่าเอ้ยมันแข็งนะฮะลองเอาทิ้งไว้นะครับสักประมาณสัก สามสี่ วันหรือเป็นสัปดาห์นะแล้วค่อยเอามาทานนะครับมันจะนิ่มลงแล้วก็อร่อยขึ้นนะฮะอันนี้เป็นเทคนิคเพราะส่วนตัวผมผมเองผมจะทานแอปเปิลเป็นหลักเลยนะครับทานแอปเปิลนะฮะแอปเปิลค่อนข้างจะปลอดภัยนะมีไฟเบอร์สูงแล้วก็มีแป้งน้ำตาลค่อนข้างน้อยนะครับแล้วก็หาซื้อได้ง่ายนะครับนะฮะ นอกจากแอปเปิลแล้วนะครับก็คือฝรั่งนะฝรั่ง แต่ว่าฝรั่งเนี่ยต้องสังเกตตัวเองนะครับว่าท่านใดนะครับที่มีปัญหาเรื่องกรดไหลย้อนอยู่นะอาหารไม่ย่อยท้องอืดบ่อยนะครับฝรั่งเขาจะมีรสฝาดนะครับ เวลาเราเวลาที่เราคนไหนที่มีกรดไหลย้อนอาหารไม่ย่อยอยู่แล้วนะครับเวลาที่มี ฝรั่งเข้าไปนะฮะลองสังเกตตัวเองนะครับแต่ละท่านก็จะไม่เหมือนกันนะครับถ้าเราทานฝรั่งฝรั่งแล้วนะครับท้องมันอืดนะท้องมันอืดเสร็จปุ๊บเราก็ ย่อยแล้วก็หลีกเลี่ยงไปก่อนนะฮะหลีกเลี่ยงไปก่อนฝรั่งเราจะไปทานนะหรืออาจจะปอกเปลือกก่อนก็ได้นะในบางในบางท่านนะครับลองดูลองลองสังเกตตัวเองนะครับ แล้วก็ ผลไม้อีกอย่างหนึ่งนะที่เราทานได้ชัวร์ก็คือเรื่องของพุทรานะเดี๋ยวนี้เราพุทราก็มีพันธุ์ที่อร่อยลูกโตอร่อยค่อนข้างจะหาง่ายนะครับพุทราก็ทานได้นะครับ นะฮะนะฮะ มาถึงตรงนี้นะครับให้จำตรงนี้นะครับว่าผลไม้นะที่เราทานได้จริงๆคืออะไรบ้างนะครับเป็นผลไม้ที่มีแป้งน้ำตาลน้อยก็คือมีแอปเปิลนะแล้วก็พุทราแล้วก็ฝรั่งแอปเปิลฝรั่งพุทรานะครับฝรั่งก็ดูว่าใครมีกรดไหลย้อนอย่างที่บอกไปนะครับถ้า <coughs> ใครกลัวนะครับว่าเอ้ยแอปเปิลนะแอปเปิลน่ะมี สาร เคมีอย่างงุ่นงั้นนี้นะฮะเราอาจจะเอามาแล้วก็แช่สารที่จะไปชะล้างพวกสารเคมีออกไปนะแล้วก็ทานปลอดภัยนะครับแล้วก็ ทานเป็นประจำนะฮะแต่ยังบอกไปนะครับว่าผมเองนะฮะไม่ได้ให้ทุกท่านนะครับเน้นไปทานผลไม้ผลไม้ผมจะแนะนำให้คนไข้ทานเฉพาะเหมือนล้างปากนะฮะไม่ได้เน้นผลไม้ทานเยอะๆเลยคุณหมอไม่ใช่นะฮะไม่ใช่นะครับเรา เน้นไปทานกับข้าวนะที่มาจากตัวหมูปลาเต้าหู้นะครับ ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ผักก็ สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เราเน้นทานกับข้าวถ้าถ้าไหนที่ดูไลฟ์ก่อนหน้านี้มาแล้วนะครับนะฮะ ผลไม้นะครับก็คือแอปเปิลฝรั่งพุทราอันเนี้ยสามตัวเนี่ยทานได้ปลอดภัยแน่นอนนะมี ไฟเบอร์ค่อนข้างสูงนะครับแล้วก็มีแป้งน้ำตาลน้อยนะฮะ นะครับจากนี้ไปนะฮะ ก็จะเป็นผลไม้โดยส่วนใหญ่นะที่พวกเราอาจจะชอบอยู่แล้วถ้าในท่านใดท่านใดอาจจะชอบอยู่แล้วแล้วทานเป็นประจำอยู่แล้วนะครับอันนี้นะฮะ ในส่วนตัวผมนะครับก็ให้ท่านนะครับ เว้นไปก่อนนะเว้นไปก่อนงดไปก่อนหรือถ้าอยากทานนะฮะก็ทานนิดๆหน่อยๆพอนะทานนิดๆหน่อยๆพอนะครับ ตัวที่เราทานนิดๆหน่อยๆได้พอนะครับก็อย่างเช่นพวกกล้วยทุกชนิดเลยกล้วยทุกชนิดเลยนะครับกล้วยนะฮะเป็น พวกตระกูลผลไม้นะครับที่ค่อนข้างจะหาง่ายเลยไม่ว่าจะเป็นกล้วยกล้วยน้ำว้ากล้วยหอมกล้วยไข่กล้วยต่างๆนะครับ นะฮะเราค่อนข้างจะหาซื้อได้ง่ายหรือบางท่านอาจจะมีสวนเลยนะครับพอเรามีสวนเองเสร็จปุ๊บเราชอบอยู่แล้วเราก็ทานทานทานประจำเลยนะครับการที่เราทานกล้วยเข้าไปนะก็เท่ากับ เหมือนกับเราทานข้าวก็คือได้รับคาร์โบไฮเดรตเลยนะครับแต่ท่านท่านไหนที่ชอบอยู่นะอย่างเช่นนะครับ ในคนไข้ผมเองนะข้าวสวยนะผมก็จะให้ทานแค่ประมาณสองช้อนโต๊ะเช้าเที่ยงนะครับแต่ คนไข้บอกว่าคุณหมอทานกล้วยได้ไหมกล้วยน้ำว้าชอบทานประจำเลยโอเค ถ้าทานกล้วยน้ำว้าหนึ่งผลผลหนึ่งลูกหนึ่งนะครับข้าวสองช้อนเราก็อย่าไปทานแค่นั้นเองนะเราก็ต้อง balance กันนะครับเพราะว่าถ้าไหนที่ชอบทานประจำ นะฮะเราก็ทำนะแต่เราก็มีข้อ ข้อ ปรับตัวเอานะครับ นะพวกกล้วยทุกชนิดนะครับนะ พูดไปแล้วนะฮะพวกสับปะรดนะมะละกอสุกนะครับ นะพวกนี้นะครับพวกสับปะรดเหมือนกันนะเราสังเกตว่าเป็นผลไม้ที่มีค่อนข้างจะมีน้ำตาลสูงนะสังเกตได้อย่างไรนะครับก็คือสังเกตว่าตัวสับปะรดสุกนะฮะเราสามารถเวลาเราไปกวนหวานมากเลยนะครับนะสับปะรดก็จะมีน้ำตาลค่อนข้างสูงมีไฟมีไฟเบอร์สูงนะครับ นะฮะแล้วก็ นอกจากสับปะรดแล้วนะครับก็คือมะละกอนะฮะมะละกอนี่ก็บางบางท่านที่อาจจะมีปัญหาเรื่องท้องผูกอยู่แล้วหรืออะไรเงี้ยนะฮะก็จะชอบทานพอทานเสร็จปุ๊บชิ้นสองชิ้นไม่พอนะฮะนะครับหรือบางทีสับปะรดคุณหมออยากทานทานได้ไหมนะครับเวลาที่เรา ทานอาหารเสร็จแล้วสับปะรดข้อดีก็คืออะไรครับช่วยเรื่องของการย่อยนะฮะการย่อยนะครับเราก็ทานแค่ชิ้นสักสักชิ้นสองชิ้นก็พอนะเราทานข้าวเสร็จสับปะรดสัก ชิ้นสองชิ้นเพื่อล้างปากก็พอนะทานได้นะครับตัวมะละกอเหมือนกันเราอาจจะใช้ชิ้นสองชิ้นพอคือเราไม่ทานมากแต่ว่าโดยส่วนใหญ่บางทีท่านที่ชอบนะฮะก็พอทานข้าวเสร็จหรือทานข้าวไม่มากหรอกครับแต่ตบด้วย สับปะรดบางทีเป็นครึ่งจานเป็นจานก็มีเป็นลูกก็มีนะครับหรือบางท่านชอบมะละกอสุกนะฮะมะละกอสุกนะครับหลายพันก็อร่อยนะครับนะหลายพันก็อร่อยก็ทานเป็นครึ่งท้องก็มีนะครับอันนี้อย่าไปทำนะนะครับเพราะว่าเราจะได้รับแป้งน้ำตาลสูงนะแป้งน้ำตาลสูงมันก็เปลี่ยนเป็นไขมันทำให้เกิดปัญหาเสียงในหูเราตามมาได้เช่นกันนะครับ นะฮะ พวก ตระกูลต่อไปนะครับก็คือพวกส้มนะพวกส้มพวกองุ่นพวกกีวีนะครับอันนี้ ผมก็แนะนำให้หยุดไปก่อนนะครับไม่ใช่ว่าส้มไม่ดีองุ่นไม่ดีกีวีไม่ดีไม่ใช่อย่างนั้นนะครับมี คุณค่าคุณประโยชน์มากมายเลยนะครับแต่ว่า ในทางแพทย์แผนไทยแล้วนะครับ พวกส้มพวกผลไม้ที่มีอย่างส้มพวกองุ่นนะอย่างพวกกีวีพวกนี้จะมีรสหวานหวานมาพร้อมกับ ฤทธิ์ ทางยาก็คือฤทธิ์ร้อนหวานร้อนนะครับทำไมนะทำไมมันมีผลแสลงกับร่างกายของเรานะครับก็คือนะฮะ เวลาที่เราเกิดเสียงดังในหูของเรานะฮะ สิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือเกิดการอักเสบภายในจากปัจจัยที่ผมพูดมาแล้วนะครับว่าร่างกายเสียสมดุลเกิดจากไขมันสูงเลือดจางนะครับมีอาหารแสลงเข้าไปตัวเร่งนะครับมันก็เกิดการ อักเสบในร่างกายของเราอยู่แล้วนะครับพอเรา เกิดการอักเสบแล้วก็เกิดความร้อนในร่างกายของเรานะครับพอเราทานผลไม้ ที่มีฤทธิ์ร้อนหวานร้อนเข้าไปนะครับมันก็จะทำให้เกิดความร้อนส่งเสริมให้เกิดความร้อนเกิดส่งเสริมให้เกิดการอักเสบเพิ่มขึ้นในร่างกายของเรานะครับแล้วก็ควรจะงดไปก่อนนะฮะพวกส้มพวกองุ่นนะครับพวกกีวีนะฮะอันนี้นะครับก็เป็นดูเหมือนจะ ผลผลไม้พื้นๆเลยนะครับแต่ว่า ค่อนข้างจะมีผลนะหรือบางท่านนะฮะอย่างส้มนะครับผมเจอในคนไข้ชอบนะฮะส้มทานทีหนึ่งสองโลสามโลเงี้ยครับไม่ใช่ลูกนะฮะเล่นไป สองสาม โลก็มีนะครับนะฮะพวกองุ่นก็เหมือนกันบางท่านชอบเวลาไปตามห้างต่างๆนะครับเจอนะซื้อมา สองสาม โลก็มีทานทีหนึ่งเป็นครึ่งโลนะฮะอย่างนี้นะครับก็ไม่ควรนะควรหยุดไปก่อนนะครับแม้กระทั่งว่าถ้าเป็นคนไข้ผมเองนะพวกส้มผมก็จะให้งดไปเลยพวกองุ่นก็งดไปเลยนะครับกีวีนะงดไปเลยนะครับ นะฮะ ในกลุ่มต่อไปนะครับก็คือเรื่องของ ที่ผมไลฟ์อยู่นี้นะฮะก็คือปลายเดือน เมษายนนะต่อด้วยต้นของต้นเดือนพฤษภานะครับนะฮะหน้านี้นะของเมืองไทยเรานะครับที่มาก็คืออะไรไหมครับก็คือ เป็นหน้าของทุเรียนนะทุเรียนนะครับพวก มะม่วงสุกนะมะม่วงสุกนะครับพวก เงาะนะพวกมังคุดนะฮะพวกนี้นะครับ นะฮะ นะครับมาพร้อมๆกันเลยนะฮะนะครับพวกทุเรียนพวกมะม่วงสุกลองกองลำไยขนุนนะครับพวกละมุดนะพวกมังคุดสาลี่นะฮะนะครับอย่างที่เราทราบกันนะครับว่าตัวของ ทุเรียนเองนะครับเป็นผลไม้ที่อร่อยหอมอร่อยนะครับแล้วก็มีความหวาน นะครับมี เป็นผลไม้ที่ให้พลังงานสูงเลยนะครับพวกมะม่วงสุกนะครับพวกพวกทุเรียนนะฮะนะครับเวลาที่หน้านี้ทุกปีนะครับผมเองผมก็จะเจอคนไข้นะฮะอาการกำเริบจะ ทุกหลายท่านเลยนะครับที่ชอบทุเรียนพอทานทุเรียนเข้าไปแล้วนะครับมันก็จะมีฤทธิ์ร้อนค่อนข้างจะร้อนนะครับมันทำให้เกิดการอักเสบในร่างกายของเราโรคมันก็จะกำเริบขึ้นมาได้นะครับเราก็อดเปรี้ยวไว้กินหวานก่อนนะฮะอดเปรี้ยวไว้กินหวานก่อนนะครับให้ เราหายจริงๆก่อนนะครับเราค่อยกลับมาทานกันนะครับ นะฮะพวก ทุเรียนนะครับมะม่วงสุกนะฮะพวก ลำไยพวกลองกองนะครับพวกเงาะมังคุดขนุน นะครับพวกสาลี่ก็เช่นกันนะครับฟังทันไหมครับนะฮะ นะฮะ ผลไม้เหล่านี้นะครับอร่อยนะอร่อยแล้วก็มีฤทธิ์หวานร้อนนะครับแล้วก็คนงดไปก่อนนะทุเรียนมะม่วงสุกนะครับพวกลองกองลำไยพวกเงาะขนุนนะละมุดสาลี่มังคุดสาลี่นะครับพวกนี้เราก็เลี่ยงไปก่อนนะครับ นะในกลุ่มต่อไปก็คือเรื่องของแก้วมังกรนะครับพวกอะโวคาโดนะพวกมะขามหวานนะฮะ นะครับ พวกแก้วมังกรก็เหมือนกันนะแก้วมังกรค่อนข้างจะมีอาจจะไม่ได้หวานมากนะครับแต่ว่าก็ค่อนข้างจะมีแป้งอยู่นะครับ ส่วนอะโวคาโดนะครับอะโวคาโดนะครับ ก็มีข้อมูลมากมายนะครับที่ เรา ทราบนะครับว่ามีประโยชน์กับร่างกายมากมายเลยนะครับแต่ว่า ก็อุดมไปด้วยแป้งและก็ไขมันค่อนข้างสูงนะครับเรา อยากจะลดแป้งน้ำตาลแล้วก็ไขมันอยู่แล้วนะครับเราก็ควรจะงดตัวอะโวคาโดไปก่อนนะงดไปก่อนนะครับไม่ใช่ว่าไม่มีประโยชน์ห้ามทานเลยนะครับนะฮะถ้าไหนที่ชอบทานนะครับเอาไว้ เราหายก่อนนะเอาไว้ให้สมดุลในร่างกายเราหายก่อนดีขึ้นก่อนนะครับแล้วเราก็กลับไปทานบ้างนะครับนะฮะบางท่านชอบอะโวคาโดใส่ น้ำผึ้งอย่างเงี้ยนะผมก็เคยเจอนะครับมันก็อร่อยนะผมก็ชอบทานแต่ว่าผมเองผมไม่ทานประจำอยู่แล้วนะครับเพราะว่ามันมี ค่อนข้างแป้งสูงนะแล้วก็ไขมันไม่ว่าจะมีไขมันดีก็ตามนะฮะไม่ว่าจะมีไขมันดีก็ตามนะครับแต่ว่า พอไขมันดีนะมันอยู่ในร่างกายเรามากๆเข้านะครับบางทีมันก็ทำให้เกิดการสะสมของไขมันได้เช่นกันนะครับเราก็ควรจะเลี่ยงไปก่อนนะให้มันดี ให้มันไขมันในเลือดเราลดลงเสียงในหูเราหายไปก่อนนะครับแล้วก็ค่อยมาว่ากันนะค่อยมาทานให้มัน balance กันนะฮะนะครับมะขามหวานนะฮะมะขามหวานก็เช่นกันนะครับบางท่านที่ชอบนะฮะทานที่หนึ่งเป็น สองสาม โลก็มีนะฮะนะครับมะขามหวานนะมันก็หวานจริงๆนะครับแม้ว่าฤทธิ์ของมะขามนะฮะก็จะช่วยเรื่องของ การระบายการขับถ่ายก็ตามนะครับเราก็ควรจะงดไปก่อนนะครับ นะ ผลไม้นำเข้าอีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของอินทผลัมนะอินทผลัมกับพวกตระกูลลูกพลับนะฮะ พวกลูกฟิกนะหรือว่ามะเดื่อฝรั่งนะครับเวลาที่เรานำเข้ามานะครับโอ้โหอย่างบอกเลยครับว่าอย่างอินทผลัมเดี๋ยวนี้ก็หาซื้อง่ายนะซื้อตามซื้อตามเพจต่างๆหรือตามห้างก็มีเยอะแยะมากมายเลยนะครับอินทผลัมนะครับมันก็เป็น น้ำตาลที่ดีนะที่อยู่ในอินทผลัมนะครับก็มีประโยชน์มากมายเลยนะครับ แต่ว่าเวลาที่เราป่วยนะไขมันในเลือดเราสูงอยู่แล้วนะครับสิ่งที่ดีคืออะไรมั้งครับก็คือว่าเราอย่าเอาอาหารที่มีแป้งน้ำตาลสูงเข้าไปในร่างกายของเรานะครับเพื่ออะไรเพื่อให้ร่างกายของเรานั้นเอาของเก่าเอาไขมันที่เราสะสมอยู่ตามส่วนต่างๆของร่างกายไขมันที่เป็นส่วนเกินในร่างกายของเรานั้นให้เอาออกมาใช้ก่อนให้ออกออกมาขับออกให้ร่างกายเขาดึงออกมาใช้ก่อนดึงดึงดึงออกมาใช้ก่อนนะครับเพราะว่า นะเวลาที่เจอในคนไข้ดูจากผลแลบเองนะแล้วก็ซักประวัติเองนะครับก็จะพบว่านะไขมันในเลือดของคนไข้ที่เป็นลูกเสียงในหูเองนะครับค่อนข้างจะสูงเลยนะฮะบางบางทีคนไข้ส่งผลแลบมาให้ดูโอ้โหสูงทุกตัวเลยหรือไม่สูงก็จะค่อนข้างจะบิ่มสูงเลยนะครับแล้วก็ ส่วนใหญ่นะบางทีก็จะมาพร้อมกับเรื่องของกรดไหลย้อนนะกรดไหลย้อนอาหารไม่ย่อยนะครับ นะอาหารไม่ย่อยกรดไหลย้อนก็คือเป็นไขมันที่มันไปพอกตามเซลล์ตับของเรานะฮะแล้วก็ทำให้เราตับทำให้ตับของเรานั้นผลิตน้ำย่อยน้ำดีออกมาไม่มีประสิทธิภาพในเพียงพอในการย่อยอาหารมันก็เลยเกิด เรื่องของกรดไหลย้อนอาหารไม่ย่อยขึ้นมานะครับมันก็จะเป็นตัวบอกนะครับว่าเวลาที่เกิดเสียงหูบางครั้งนะฮะ นะครับผมเองผมก็จะส่วนใหญ่เลยนะครับก็จะพบว่าอาหารไม่ย่อยท้องอืดและมีกรดไหลย้อนร่วมด้วยนะครับมันก็บ่งบอกถึงว่าอะไรไหมครับบ่งบอกถึงว่า นะฮะเรามักจะมีไขมันในเลือดสูงนะค่อนข้างจะสูงเลยนะครับนะฮะมันก็เลยทำให้ เกิดเสียงดังในหูอย่างที่ผมเล่าให้ตอนให้ฟังมาตั้งแต่ต้นคลิปแล้วนะครับว่านะครับไขมันในเลือดสูงมันเป็นสาเหตุหนึ่งนะครับที่ทำให้ เกิดเสียงในหูของเราขึ้นมาได้นะครับนะฮะท่านใดที่ชอบผลไม้ที่ผมกล่าวมานี้นะฮะนะครับท่านเองนะฮะถ้ายังลดไม่ได้ถ้ายังหยุดไม่ได้นะครับก็ฝากท่านนะค่อยๆลดปริมาณลงนะฮะนะครับแล้วก็บางอย่างนะครับให้จะให้ไปทานผลไม้ที่ทานได้ตามที่คุณหมอแนะนำตามที่ผมแนะนำนะครับอย่างเช่นแอปเปิลฝรั่งพุทราโอ้โหคุณหมอนะครับ มันรู้สึกว่าไม่ชอบไม่อร่อยเลยนะแต่ว่าพอเราป่วยเจ็บป่วยขึ้นมาแล้วนะครับเราก็ต้องทำนะเราต้องปรับตัวต้องทำนะฮะสิ่งที่เราชอบเยอะแยะมากมายเลยนะครับพอเราทานเข้าไปแล้วมันยิ่งส่งเสริมให้ เสียงดังในหูเราเพิ่มขึ้นนะไม่หายสักทีนึงนะพอเสียงดังในหูไม่หายมันก็มีแต่ความรำคาญเกิดขึ้นมีแต่ความเครียดหงุดหงิดนะครับทำไงถึงจะหายทำไงถึงจะหายนะครับเรา ถ้า โรคเสียงดังในหูของเรานะครับเราไม่รู้นะครับว่าสาเหตุขบวนการเกิดโรคกลไกการเกิดโรคมาเป็นอย่างมาอย่างไรนะครับเราก็จะไม่มีทางไม่มีวันที่จะสามารถแก้ปัญหาโรคนี้ได้เลยนะครับอยากบอกว่าโรคเสียงดังในหูต้นเหตุมาจากอะไรไหมครับต้นเหตุมาจากก็คือปากของเรานี่เองนะฮะโดยที่เรา ไม่ทราบกันอยู่กันกินนะมันก็เลยส่งผลให้ชีวเคมีในร่างกายเราเพี้ยนเกิดความผิดปกติของเสียงดังในหูขึ้นมาในร่างกายของเรานะครับผมเอง จากการที่ได้รักษาคนไข้มานะครับก็ที่รักษาเสียงดังในหูได้นะครับก็คือประมาณสิบกว่าปีแล้วเกือบสิบกว่าปีแล้วนะฮะ เพิ่งช่วง ว่างนะก็เลยได้มีโอกาสได้ออกมาให้ความรู้นะครับทาง ทางไลฟ์สดทาง Facebook แล้วก็ อัพขึ้นช่อง YouTube ของ Mor-A แพทย์แผนไทยนะครับก็เลยพบว่าคนที่เป็นเสียงดังในหูนี้เยอะมากเลยนะครับเยอะมากเลยแล้วก็ ยังไม่ทราบ วิธีการรักษาที่ได้ผลจริงๆว่าทำอย่างไรนะครับนะผมเองผมก็จะ ค่อยๆเอาความรู้ที่ผมมีอยู่นะฮะจากประสบการณ์การรักษาในคลินิกนะครับมาเล่าสู่กันฟังนะครับก็ ฝากติดตามกันด้วยนะครับนะฮะก็จะเป็นค่อยๆเป็น อี พี อี พี ไปนะในทุกแง่ทุกมุมเลยนะครับในเรื่องของเสียงดังในหูนะครับ นะฮะสุดท้ายนี้นะครับ นะฮะผมก็ขออวยพรนะครับให้ทุกๆท่านนะครับมีสุขภาพร่างกายที่ที่แข็งแรงนะครับเสียงดังในหูอยู่แล้วก็ขอให้เสียงดังในหูนั้นค่อยๆลดลงนะครับแล้วก็ มีแนวทางที่จะดูแลตัวเองนะครับที่จะ อยู่นะฮะแล้วก็มีความสุขนะครับกับทุกคนใน ครอบครัวที่แวดล้อมเรานะครับสำหรับวันนี้นะครับผมก็ขอลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่ในไลฟ์หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ